โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก ได้เปิดการอบรมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน เจ็ดสิบห้า นาย แบ่งเป็นกำลังพลของกองทัพบก ห้าสิบห้า นาย นอกกองทัพบก ยี่สิบ นาย ในรูปแบบออนไซต์ ใช้เวลาในการอบรม สี่ สัปดาห์ ซึ่งเป็นการอบรมที่มุ่งหมายให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้และเข้าใจในกิจการพลเรือนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน สนับสนุนภารกิจของกองทัพบก ทั้งในยามปกติ ยามสงคราม และในสภาวะวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในภาควิชาการเป็นการบรรยายให้ความรู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกกองทัพบก ในเรื่องนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน งานด้านกิจการพลเรือนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โครงการฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปฏิบัติการกิจการพลเรือน การประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติการจิตวิทยา การเสริมสร้างอุดมการณ์ชาติ แนวทางการพูดเพื่อสร้างความเข้าใจในกลุ่มเป้าหมาย ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทักษะการพูดโน้มน้าวใจกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงได้ชมการแสดง สาธิต ชุดปฏิบัติการจิตวิทยาโมเดล การปฏิบัติงานด้านการปฏิบัติการจิตวิทยา และการเสริมสร้างอุดมการณ์ชาติ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ตลอดจนการฝึกทักษะ การใช้สื่อบุคคล และการแสวงประโยชน์จากเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน เพื่อนำมาใช้ในงานด้านกิจการพลเรือน นอกจากการได้รับความรู้ด้านวิชาการแล้ว ได้กำหนดให้มีการฝึกปฏิบัติณที่ตั้งโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือนเป็นรายบุคคล การจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชนเป็นรายบุคคล และแบ่งออกเป็น เก้า กลุ่มย่อย เก้า แผนงาน เก้า โมเดล ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี หนึ่ง แผนปฏิบัติการป้องกันภัยปัญหายาเสพติดชุมชน สอง แผนปฏิบัติการส่งเสริมการศึกษา สาม แผนปฏิบัติการป้องกันการระบาดจากโรคอุบัติใหม่ กลุ่มที่สอง หน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่ง แผนปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน สอง แผนปฏิบัติการส่งเสริมสร้างความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมาย สาม แผนปฏิบัติการมีส่วนร่วมในการรักษาความปลอดภัย กลุ่มที่สาม หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส หนึ่ง แผนปฏิบัติการส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สอง แผนปฏิบัติการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม แผนปฏิบัติการส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมชุมชน โดยมุ่งเน้นในเรื่องการเตรียมสนามรบ ลำดับขั้นตอนและแนวทางในการจัดประชุม เสวนา เสวนากลุ่มย่อย การจัดเวทีประชาคม การเขียนแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน รวมทั้งการจัดทำ Year Plan แผนปี ให้สอดคล้องกับโครงการของฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ให้ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ เพื่อให้ทั้งภาคประชาชนและส่วนราชการได้มีความร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติต่อไป ผู้เข้ารับการอบรมทุกนายมีความตั้งใจและมีความคิดริเริ่มในการแสวงประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์ สื่อในท้องถิ่น และสื่อบุคคล โดยใช้ขีดความสามารถในการประสานงานกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ เป็นผลให้การฝึกปฏิบัติณที่ตั้งในภาพรวมเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างดียิ่ง ซึ่งนอกจากจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ยังมีความพร้อมที่จะลงพื้นที่หลังจากสำเร็จการอบรม ในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน ตามที่ได้วางแผนไว้ เพื่อนำมาสู่ความเข้าใจ ความรัก และความสามัคคีของคนในชาติ อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนสืบไป จึงเชื่อมั่นได้เป็นอย่างยิ่งว่า ผู้เข้ารับการอบรมทุกนาย จะเป็นบุคลากรสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนงานด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ความรู้สึกของผมที่ได้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนกิจการพลเรือนนะผมก็มีความรู้สึกภูมิใจนะได้พบอาจารย์หรือว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ได้เรียนวิชา ก็ได้ความรู้ความสามารถและกับผมจะนำความรู้ความสามารถ ที่ได้เรียนมานี้จะนำไปใช้ ในพื้นที่ที่กับผมรับผิดชอบอยู่
จากความรู้สึกของผมนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออก หลังจากผมได้มาอบรมที่โรงเรียนกิจการพลเรือน ผมมีความ กล้าแสดงออกมีความคิด กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ และผมจะปรับปรุงวิธี การ คำพูดต่างๆ เพื่อไปใช้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ